สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจับหัวฝอยทองกันนะคะ การทำฝอยทองเนี่ยจะมีด้วยกัน3ตอนนะคะ คุณผู้ชม ตอนที่1เป็นการทำไข่ฝอยทอง ตอนที่2จะเป็นการโรยฝอยทอง และตอนที่3จะเป็นการจับหัวค่ะ จับหัวฝอยทองนะคะ ในกระทะของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเราก็โรยฝอยทองไว้ค่ะ ต่อจากเทปที่แล้วนะคะ เนี่ยฝอยทองของเรานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราจะมาจับหัวนะคะ ดูค่ะ เราก็จะตัดฝอยในกระทะของเราเนี่ยเป็น2ซีกนะคะ ตัด2ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำทีละข้างค่ะ เราจะสอยเป็นหัวนะคะ ดูค่ะ ขยับนิดนะคะ จะมองไม่ชัดค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ วิธีการจับหัวนะคะ เราก็จะใส่ ก็เรียกว่าซักฝอย ซักเส้นฝอยนะคะ ซักเส้นฝอย ให้เรียบค่ะ จากนั้นก็หยิบขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็สอยขึ้นมา อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือไม้สอยฝอยนี้นะคะ ทำจากไม้ไผ่นะคะ ละค่ะ ฝอยค่ะ สอยขึ้นมานะคะ ต้องขยี้นะคะ เส้นถึงจะเรียบค่ะ ซักน้ำลงไปค่ะ ถ้ายาวก็ตัดได้ค่ะ เราจะสอยหัวละ1คำนะคะ เนี่ยค่ะ โดยประมาณอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำหน่อยนะคะ น้ำแตะมือสักนิดนึง นี่ค่ะ นะคะ หัวก็ประมาณเท่านี้นะคะ จากนั้นเห็นไหมคะ สอยเรียบแล้วค่ะ เราก็จะใช้มือเนี่ยค่ะ จับขึ้นมามารวมกัน จับใต้เขาเรียกว่าอะไร ใต้ไม้สอยฝอยเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็จุ่มลงไปอีกประมาณ2ครั้ง 3ครั้งก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นมา แล้วเราก็ทำ จดอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ ยาวนี่เดี๋ยวเราเก็บได้นะคะ ให้น้ำตาลตกลงมา ตอนนี้เราก็จะไปวางบนตะแกรงที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ในกล้องมันทำแบบตั้งนะ อาจจะมองไม่ชัด ขอเอาตะแกรงนี้ขึ้นมาค่ะ จะได้เห็นชัดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวาง ที่เราสอยแล้วเนี่ยนะคะ ให้อยู่หน่อยค่ะ เห็นไหมคะ เราวางลงไปนะคะ นอนๆอย่างนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาหางเนี่ยเก็บมา ก็จะยาวประมาณทัก1นิ้ว 1นิ้วครึ่งหรือ1นิ้ว1 4ก็ได้ค่ะ โดยประมาณ ก็พับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้น้ำตาลเนี่ยตกลงไปข้างล่าง นะคะดูใหม่นะคะ สอยใหม่นะคะ อันนี้กล้องมันดูไม่ค่อยชัดค่ะเพราะว่ามันตั้งกล้องแบบตั้งวันนี้ไม่ได้นอนค่ะเลยก็ต้องใช้วิธีนี้เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะคะ ละค่ะเห็นไหมคะ สายค่ะ เราเรียกว่าซักก็ได้ แล้วก็จุ่มน้ำลงไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มือกดขึ้นมาเอามารวมตัวกันกดที่ใต้ อะไรคะใต้ไม้สอยฝอย ต้องสอยแบบแน่นๆนะคะฝอยทองถึงจะอร่อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บได้ไม่ต้องเด็ดค่ะ เอาตะกร้าขึ้นมาใหม่ <laughs> เพื่อให้เห็นเด่นชัด เอาละค่ะวางลงไปใช่ไหมคะ วิธีการที่จะให้หัวเท่ากันเราก็มาวางกับอันเดิมเนี่ยแหละค่ะ นะคะต่อกันไป จะได้ไม่ต้องนั่งกะโดยใช้วัดกันตามๆกันเอาโดยประมาณค่ะ ไม่เป๊ะหรอกค่ะแล้วก็วางมานะคะโดยประมาณนี้เขาเรียกหักมานี่ค่ะ นะคะวางไว้แล้วมันก็จะสวยค่ะ ดูใหม่อีกอันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ แล้วก็ซักไปค่ะ นะคะเราเรียกว่าการซักเส้นฝอย นะคะ คือภาษาที่ใช้เนี่ยจะใช้ยังไงก็ได้ค่ะให้สื่อความรู้ว่าอันนี้เขาทำอะไรกัน <laughs> ทำให้มันเรียบค่ะเขาเรียกว่าทำเส้นให้เรียบจะได้สวยแล้วก็ช้อนขึ้นมาค่ะ กะประมาณค่ะถ้ากะไม่ได้ก็ใช้วิธีว่าโรยแบบ เขาเรียกว่าโรยแบบนับเส้นค่ะถ้ายังกะไม่เป็นนะคะ ละค่ะประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เราก็มากดค่ะใต้ไม้สอยฝอยยาวมากก็ดึงได้ค่ะ แล้วก็จุ่มลงไปอีกประมาณ2 หรือ 3 ครั้งเพื่อให้เส้นเรียบ จากนั้นก็เก็บเข้ามาอีกนะหัวก็จะสวยค่ะนะคะ ง่ายๆค่ะไม่ยากนะคะให้รู้วิธีการ วางไปใหม่นะคะตอนนี้เราก็จะมาวางกับตะแกรง เก็บชายค่ะเข้ามา โดยเอาอันที่หนึ่งนี่แหละเป็นตัววัดค่ะ แล้วก็วางให้เท่าๆกัน ฝอยของเราก็จะเสมอกันนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวทำให้ดูสัก5 อันนะคะเดี๋ยวทำอีก2 อันเห็นไหมคะสวยงามค่ะสีสวยนะคะวันนี้ไข่เราสีสวยมากค่ะ แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักหัวนะคะ ฝนไล่มาแล้วค่ะได้ยินเสียงไหมคะ <laughs> คำรามมาแล้วค่ะ อีกสักหัวนะคะไม่ยากนะคะลองทำดูนะคะฝอยคำค่ะ นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำแล้วค่ะ น้อยมากค่ะเขาจะทำหัวใหญ่ๆกัน อันนี้เราทำหัวละคำจากนั้นก็จุ่มลงไปอีก3 ครั้งแล้วก็เก็บเข้ามาใหม่ นะคะ ให้น้ำตาลเนี่ยตกลงไปข้างล่างค่ะ วางลงไปใหม่ค่ะ ให้พอดีกับที่เราเรียงเอาไว้เก็บชายค่ะแล้วพับมาค่ะ เห็นไหมคะไม่ยาก เยอะๆก็สวยดีนะคะ อันนี้เมื่อกี้เราจับเอาไว้ค่ะเอามาเรียงตรงนี้จะได้เยอะๆสวยดี เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักอันนะคะ เพราะฝอยยังเหลือ จับมานะคะแล้วก็ซักให้สวยให้เส้นสวยค่ะ วันนี้เส้นสวยค่ะ ฝอยทองเนี่ยนะคะ จะสวยได้หนึ่งไข่ต้องสวยไข่กะไม่เก่าเกินไปนะคะแล้วก็น้ำตาลก็ต้องสวยค่ะ น้ำตาลสวยแล้วก็วิธีการโรยก็ต้องโรยให้สวยด้วยค่ะ เอาละค่ะเห็นไหมจุ่มลงไปอีก2 ครั้ง อีกสักหัวหนึ่งนะคะ จะได้วางเท่ากัน กลับมาค่ะ วางให้เท่ากันนะคะเห็นไหมคะสวยงามค่ะ ฝอยทองค่ะของเราก็สำเร็จแล้ววิธีการจับหัวฝอยทองนะคะ อันนี้เก็บไม่ยากนะคะลองทำดูนะคะโชว์ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราจับเสร็จแล้วนะคะที่เราจัดใส่จานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจับเสร็จเรียบร้อยแล้วเยอะๆก็สวยดีนะคะสีสวยมากค่ะวันนี้ฝอยทองนะคะ เทปนี้เป็นการจับหัวฝอยทองนะคะเราก็จับให้ดูแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วย <laughs> ไม่ใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปอย่าลืมนะคะดูฝอยทองต้องดูให้ครบ3เทปนะคะเทปที่1เทปที่1เป็นการทำไข่ฝอยทองเทปที่2ทำอะไรคะโรยฝอยทองและเทปนี้เป็นเทปที่3จับหัวฝอยทองค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เรา และก็ติดตามมาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โชว์ใกล้ๆค่ะ จะได้น้ำลายไหลกันทั่วหน้า <laughs>